อ่านะครับก็อยู่กับผมตอนเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงสายๆแบบนี้หน่อยนะครับ เมสซี่ครับยังไม่ชัวร์ว่าฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่กาตาร์เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับ เลโอเนลเมสซี่ครับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาครับยังไม่แน่ใจนะว่าฟุตบอลโลกปลายปีนี้ที่กาตาร์เนี่ยจะเป็นการแข่งขันในรายการครั้งสุดท้ายของเขาหรือเปล่านะครับ แข้งวัย สามสิบสี่ ปีครับเพิ่งพาปลดล็อกแชมป์ทีมชาติกับทัพอินทรีฟ้าขาวเนี่ยหลังพาทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกาเมื่อปีที่แล้วครับก่อนจะเป็นตัวหลักทำศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่กาตาร์ปลายปีนี้นะฮะ ในขณะที่หลายฝ่ายครับตั้งข้อสงสัยว่าฟุตบอลโลกครั้งนี้เนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายของเมสซี่ทางฝั่งเจ้าตัวเองก็ได้มาพูดถึงเรื่องนี้นะครับว่า ตอนนี้เนี่ยผมคิดถึงแค่การแข่งขันในรอบนี้รอบหน้าไว้ค่อยมาดูกันทีหลังนะครับเมสซี่กล่าวนะครับ ฟุตบอลโลกเปลี่ยนแปลงตลอดทุกวันนะครับผมคิดว่ามันคงเป็นเรื่องยากสำหรับผมในการแข่งขันครั้งหน้าแต่ผมก็ยังจะไม่ตัดสินใจแบบเด็ดขาดนะครับ บางครั้งเนี่ยพวกเขาก็อยากจะเชือดผมเพราะผมวิ่งไม่มากพอผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเป็นยังไงตอนที่ผมอายุ สามสิบแปด ปีนะครับอันนี้ก็เป็นคำพูดของเลโอเนลเมสซี่นะครับเขาบอกว่า เขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตอีกสี่ปีตอนที่ผมอายุ สามสิบแปด ผมจะวิ่งได้เหมือนเดิมหรือเปล่าและผมจะมีฟอร์มแบบนี้เหมือนเดิมหรือไม่ จะยังเป็นตัวหลักของทัพอินทรีฟ้าขาวอาร์เจนตินาได้สมบูรณ์แบบหรือเปล่านะครับเขาก็ยังไม่ได้ด่วนตัดสินใจเรื่องอนาคตของเขาครับว่าจะอำลาทีมชาติตอนไหนนะครับเขาอยากจะเล่นต่อไปในอีกสี่ปีข้างหน้าเขาอาจจะมีเขาอยู่นะครับเราก็ไม่แน่นะสำหรับเลโอเนลเมสซี่เขายังไม่ได้ด่วนสรุปนะว่าจะเลิกเล่นตอนไหนสำหรับฟุตบอลโลกนะครับต้องมาดูว่าจะเป็นยังไงเขายังไม่ชัวร์นะครับเรื่องอนาคตในฟุตบอลโลกของเขานะครับ ดูต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงในรายการนี้ของเลโอเนลเมสซี่กับอาร์เจนตินานะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ก็รอเจอกับอิตาลีแล้วนะครับจัดไปวัยรุ่น